นะคะสวัสดีนักเรียนชั้นป .1 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะมาเฉลยงานในหน้า 116 กับหน้า 117 ให้กับนักเรียนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นเรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมนะคะให้กับนักเรียนนะคะในเรื่องนี้เราเรียนมากันเยอะแล้วนะคะแต่ว่ามันก็มี จำนวนที่มันเพิ่มขึ้นที่นักเรียนจะต้องเรียนต่อนะคะแต่นี้ในส่วนของหน้า 118 เนี่ยคุณครูสอนเทคนิคการหาให้กับนักเรียนแล้วก็เทคนิคการคิดด้วยนะคะวิธีการนะคะให้นักเรียนดูวิดีโอนี้ให้จบก่อน 1 รอบหรือ 2 รอบนะคะแล้วพยายามคิดตามด้วยนะคะว่านักเรียนจะได้เข้าใจนะคะว่าตัวเองเข้าใจไหมนะคะคิดตามถ้าดู1รอบไม่เข้าใจให้นักเรียนดู2รอบนะคะให้เข้าใจก่อนนะคะอย่าลืมว่าดูวิดีโอคณิตศาสตร์ต้องคิดตามนะคะถึงจะเข้าใจและทำได้เสร็จแล้วให้นักเรียนหลังจากดูวิดีโอเข้าใจแล้วก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้า 118 นะคะในหน้า 118 หน้าเดียวนะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะรบกวนอีกวันหนึ่งนะคะวันถัดไปขอให้นักเรียนทำในหน้า 119 ด้วยนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหน้า 119 เราค่อยว่ากันที่หลังนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เอาแค่หน้า 118 ก่อนนะคะถ้าอย่างนั้นเราไปเฉลยงานแล้วก็ทำแบบฝึกหัดต่อกันเลยค่ะ นะคะวันนี้เรามาเฉลยงานต่อในหน้า 116 นะแล้วก็ 117 ที่ให้ไว้เมื่อวานนะคะ ใช่ไหมครูให้แค่2หน้านะหน้า 116 นะคะมาดูนะคะ ให้เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยดูนะคะ จากมากไปน้อยเดี๋ยวครูขยับไฟ มาดูต่อจากเมื่อวานนะคะมี 10 16 และ 13มี 10 16 13 และ 18 นะคะนักเรียนวงเลยค่ะ 10 16 13 แล้วก็ 18 นะคะมี 4 จำนวน พอนักเรียนวงนักเรียนก็จะเห็นง่ายขึ้นบนเส้นจำนวน นะคะขวาสุดก็จะอยู่ทางนี้นะคะซ้ายสุดก็จะอยู่ทางนี้เพราะฉะนั้นเรียงจากมากไปน้อยนักเรียนจำได้เนาะคุณครูบอกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวามือจะมีค่ามากกว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือเสมอ นะคะเพราะฉะนั้น มากไล่มาเพราะฉะนั้นมันมากสุดก็จะกลายเป็น 18 นะคะ 18 16 13 แล้วก็10 นะคะอันนี้ก็คือเฉลยงานในข้อนี้ ต่อไปข้างล่างนะคะ นักเรียนวง 18 20 16 11 14 เห็นไหมคะ นักเรียนก็จะเห็นชัดเจนที่มองจากเส้นจำนวนทางขวามือมากสุดไล่ลงมา มากสุดคือ 20 รองลงมาคือ 16 รองลงมาคือ 14 และรองลงมาคือ 11 นะคะ เพราะฉะนั้นเรียงจากมากไปน้อยก็จะได้เป็น 20 18 16 14 แล้วก็ 11 นะ นะคะ อันนี้ก็คือเฉลยงานในหน้า 116 ต่อไปเรามาเฉลยงานต่อในหน้า 117 นะคะ 117 ไม่มีเส้นจำนวนให้มอง ครู kwandao ก็เลยแนะนำวิธีการมองให้กับนักเรียนไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วไปแล้วนะคะเรามาดูข้อนี้กันนะคะ คุณครูบอกว่าให้ดูตัวเลขในหลัก 10 ก่อนนะ อันนี้เรียกว่าหลักหน่วย อันนี้เรียกว่าหลัก 10 นักเรียนดูค่ะ เขาให้เรียงจากน้อยไปมากนะคะ น้อยไปมากนะคะ น้อยสุดต้องขึ้นก่อนตอนนี้มาดูค่ะ เรามี 1 2 1 1 นักเรียนตรงนี้เปรียบเทียบได้ค่ะ มีบางจำนวนที่มี 1 กับมีบางจำนวนที่มี 2 นะคะ ดังนั้น 1 กับ 2 นะคะ เป็นยังไงลูก 2 เป็นยังไงกว่า 1 คะ 2 มากที่สุดเลย 2 มากกว่า 2 2 มากกว่า 1 นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย เจ้า 20 ตัวเนี้ยจะเป็นจำนวนที่มีค่ามากที่สุดเลย เพราะเขาคือ 20 นะคะ เพราะฉะนั้น 20 ตัวนี้ตัดออกไปไปใส่ตัวสุดท้าย เพราะเขามีค่ามากสุด เขาให้เรียงจากมากไปน้อยนะคะ แต่นี้เรา อ๋อขอโทษค่ะ เขาให้เรียงจากน้อยไปมากนะคะ เพราะฉะนั้น 20 จะอยู่ตัวสุดท้าย เพราะ 20 มากสุดนะคะแต่นี้มาดูค่ะ ที่เหลือเนี่ย 1 เท่ากันหมดเลยในหลัก 10 ดังนั้นเราต้องไปดูหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยจำนวนแรกเป็นเลข 3 จำนวนที่ 2 เป็นเลข 7 จำนวนที่ 3 เป็นเลข 8 นะคะ หาจำนวนที่น้อยที่สุดค่ะ มี 3 มี 7 มี 8 มี 3 มี 7 มี 8 น้อยสุดคืออะไรคะ คือ 3 นะคะ เพราะฉะนั้น 3 มาจากจำนวน 13 แล้วก็ 7 กับ 8 ค่ะ 7 น้อยกว่า 8 เพราะฉะนั้นรองลงมาก็คือ 17 แล้วก็สุดท้ายคือ 18 นะคะ เพราะฉะนั้นเรียงจากมากน้อยไปมากได้เป็น 13 17 18 และ 20มาดูหน้าถัดไปนะคะขอโทษค่ะ มาดูในข้อถัดไป ข้อถัดไปเราดูที่หลัก 10 ก่อน หลัก 10 เป็น 1 เท่ากันหมดเลย เพราะฉะนั้นต้องไปดูที่หลักหน่วยค่ะ มี 6 มี 8 มี 1 มี 5 มี 3 นักเรียนบอกครูสิคะว่าจำนวนไหนน้อยที่สุด มี 6 มี 8 มี 1 มี 5 มี 3 น้อยที่สุดคืออะไรคะ คือ 1 เพราะฉะนั้น 1 คือ 11 นะคะ เสร็จแล้วเหลือ 6 8 5 3 น้อยสุดคืออะไรคะ คือ 3 เพราะฉะนั้น 13 ตัดออกนะคะ เหลือ 6 เหลือ 8 เหลือ 5 ค่ะ น้อยสุดคือ 15 นะคะ เหลือ 6 กับ 8 ค่ะ น้อยคือ 16 และมากที่สุดคือ 18 ค่ะ อันนี้ก็คือเฉลยงานให้กับนักเรียนในหน้า 117 นะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูงาน ใหม่นะคะ หัวข้อสุดท้ายของบทที่ 4 ก็คือความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วน ย่อยและส่วนรวมนักเรียนเจอมาเยอะแล้วแหละนะคะ ในเรื่องลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็พูดเลยว่า 14 เนี่ยเป็นส่วนรวม ให้หาส่วนย่อยของ 14 ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีเยอะค่ะนะคะ อยู่ที่ว่านักเรียนจะใส่เลขอะไรลงไป แต่นี้เวลาใส่คุณครูแนะนำแล้วกัน ให้ใส่เลขน้อยขึ้นต้นก่อน เราจะได้หาเลขมากได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น 14 เป็นส่วนรวม ให้หาส่วนย่อยของ 14 ค่ะ เริ่มต้นนะคะ นักเรียนใส่ไปเลยค่ะ จำนวนแรกให้เป็น 1 ไล่ไปเลยค่ะ 2 3 แบบนี้จะง่ายนะคะ จะได้ไม่ต้องมองหาเลขเยอะ 4 5 6 7 8เราใส่ส่วนย่อยของแต่ละจำนวนไปละ แต่ละคู่ไปละ1จำนวน เราใส่ส่วนย่อยของแต่ละคู่ไปแล้ว1จำนวนนะคะ แต่นี้เรามาหาอีกจำนวนหนึ่งนะคะ เพื่อให้ได้ส่วนรวมเป็น 14 ค่ะ 1 แล้ว 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ค่ะ นับให้ถึง 14 นะคะ ขีด แล้วมานับกันว่าเราขีดไปกี่ขีดนะคะ มาดูค่ะ นับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ค่ะ เราขีดไป 13 ดังนั้นส่วนย่อยของ 14 คู่แรกคือ 1 กับ 13 1 กับ 13 รวมกันแล้วได้ 14 นะคะ ทันไหมเอ่ย มาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ให้อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะของ 14มาดูค่ะจำนวนแรกเราใส่ 7 ไปแล้วค่ะ 7 แล้วนับให้ถึง 14 ค่ะ 7 แล้ว8 9 10 11 12 13 14 7 แล้ว 8 9 10 11 12 13 14 เราขีดแบบนี้นะคะ พอขีดเสร็จปุ๊บเราเริ่มนับค่ะที่เราขีดไปเนี่ย เป็นเท่าไหร่นะคะนับค่ะ1 2 3 4 5 6 7 ค่ะ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้น ส่วนรวมเป็น 14 ส่วนย่อยเป็น 7 กับ 7 ได้อีกคู่หนึ่งแล้วค่ะ นะคะอันนี้คือเทคนิคการคิด นักเรียนทำได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวคุณครูลองช่วยอีกข้อหนึ่งนะคะมาดูอันสุดท้ายตรงนี้ค่ะ อันสุดท้ายตรงนี้นะคะ เริ่มต้นที่ 8 ค่ะ 8 แล้วนับต่อค่ะ 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 นักเรียนก็มานับว่านักเรียนขีดไปกี่ขีด นะคะนับค่ะ 1 2 3 4 5 6 6 ขีดค่ะเพราะฉะนั้นส่วนรวมเป็น 14 ส่วนย่อยอีกคู่หนึ่งคือ 8 กับ 6 ค่ะ 8 บวก 6 ได้ 14 นะคะ นี่ค่ะคือการหาความสัมพันธ์ของแบบส่วนย่อยและส่วนรวม นะคะมาดูต่อค่ะในหน้า 118 ข้างล่างนะคะเหมือนกันเลยแนวคิดเดียวกันแต่เป็นส่วนรวมเป็น 15 นะคะ 15 เราเริ่มจำนวนแรกเราไล่ไปค่ะเป็น 1 ค่ะ 2 ค่ะมันจะได้ง่ายต่อการหานะคะ 3 ค่ะ 4 ค่ะ 5 ค่ะ 6 7 8 นะคะก็จะได้แบบนี้ ไล่มานะคะ 1 2 3 4 4 5 6 7 8 นักเรียนก็จะได้ ส่วนย่อย จำนวนหนึ่งไปแล้วของ 15 เราก็จะมาหาส่วนย่อยอีกนะคะอีกจำนวนหนึ่งของแต่ละคู่ของ 15 นะคะมาดูกันค่ะ 1 แล้ว 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 นะคะเราขีดไปกี่ขีดนับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เพราะฉะนั้นเราจะได้1บวก14ได้15เพราะฉะนั้น1กับ14เป็นส่วนย่อยของ15ค่ะ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ6แล้ว6แล้วมี6แล้วมี6แล้วนับต่อค่ะ6แล้ว7 8 9 10 11 12 13 14 15เราขีดแค่15นะคะ เสร็จแล้วเรามานับค่ะว่าเราขีดไปกี่ขีดนับค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เราขีดไป9ขีด เพราะฉะนั้น6บวก9ได้15ค่ะ หรือเรียกว่า6กับ9เป็นส่วนย่อยของ15และ15เป็นส่วนรวมของ6กับ9ค่ะ ครูให้ภาระงานในหน้า118ให้นักเรียนทำ หน้าเดียวแล้วกันนะคะเพราะว่าดูแล้วเดี๋ยวแบบฝึกหัดเยอะเดี๋ยวนักเรียนเหนื่อยเดี๋ยวหน้า119เราทำต่อพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ โอเคนะคะคุณครูฝากภาระงานไว้เพียงเท่านี้ค่ะ